เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องลั่นพี่เอ๋ย
สวัสดีครับ เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆเนาะว่าชีวิตเนี่ยบางทีมันก็เหมือนบังคับให้เราต้องเลือก จะเลือกสิ่งที่รักอย่างงานศิลปะ หรือจะเลือกสิ่งที่จำเป็นอย่างเรื่องเรียนเรื่องการศึกษา มันดูเหมือนเป็นสองทางที่แบบว่าโอ้มันไปด้วยกันไม่ได้ แต่วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของคนคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่ได้เลือกทางไหนทางเดียวเลย จากข้อมูลที่เราได้มานะครับ เธอคือศิลปินเพลงลูกทุ่งรุ่นเยาว์ต้นข้าว สุปรียา ตาอุดม เธอกำลังสร้างเส้นทางของตัวเองที่มีทั้งสองอย่างนี้อยู่ด้วยกัน เราจะมาดูกันครับว่าเธอทำได้ยังไง แล้วมันมีอะไรน่าสนใจในเรื่องนี้บ้าง มีพาดหัวข่าวหนึ่งในข้อมูลที่เราได้มาผมว่าสะดุดตามากเลยนะ เขียนว่าต้นข้าว สุปรียา ศิลปินเด็กที่ไม่เคยลืมปากกา แม้จะถือไมค์อยู่ในมือ โหคำนี้มันฟังดูมีพลังนะครับ ชวนให้เราอยากรู้เลยว่าเอ๊ะชีวิตน้องเขาเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กคนหนึ่งที่เก่งนะคะ แต่มันชวนให้เราคิดไปถึงเรื่องใหญ่ ๆ เลย แบบว่าการเรียนรู้ในยุคนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วความมุ่งมั่นล่ะ หรือว่าการเป็นศิลปินที่เรียกว่าสมบูรณ์เนี่ยมันต้องเป็นยังไง เรื่องของน้องต้นข้าวเนี่ยอาจจะกำลังบอกเราก็ได้นะคะว่า ศิลปะกับการเรียนรู้เนี่ยไม่ใช่แค่ไปด้วยกันได้เฉยๆนะ แต่อาจจะต้องพึ่งพากันด้วยซ้ำถึงจะสร้างอะไรที่มันลึกซึ้งขึ้นมาได้
งั้นเรามาลองแกะดูเลยดีกว่าครับ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยคือ เหมือนเป็นปรัชญาชีวิตของน้องเขาเอง เขาบอกว่า เสียงเพลงคือหัวใจ แต่การเรียนรู้คือรากฐานของชีวิตคำนี้ฟังเผินๆก็ดูง่าย ๆนะครับ แต่พอลองคิดตามมันลึกซึ้งเหมือนกันนะ ไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่า แต่ให้ค่าทั้งคู่ในบทบาทที่ต่างกันไป
ใช่เลยค่ะ การเปรียบเทียบเป็นหัวใจกับรากฐานนี่มันชวนคิดมากๆเลยนะคะ หัวใจนี่คือแบบว่าศูนย์กลางของชีวิตของความรู้สึก ความชอบ ความหลงใหลเนอะมันทำให้เรามีชีวิตชีวา อยากตื่นมาทำนู่นทำนี่ แต่รากฐานเนี่ยสิคะ คือสิ่งที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ทำให้เรามั่นคง ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาในชีวิต ถ้าฐานแน่นมันก็ไปต่อได้ รากฐานดี หัวใจก็เต้นต่อไปได้แบบมั่นคง การมองแบบนี้มันดีมากเลยค่ะ มันเหมือนกับปฏิเสธไปเลยว่า เฮ้ยต้องเลือกอย่างเดียว ไม่จริง ชีวิตที่มันเต็ม มันอาจจะต้องมีทั้งสองอย่างนี่แหละค่ะ มาเติมกัน
แต่พอบ่ายๆเย็นๆหลังเลิกเรียนปุ๊บ อีกบทบาทหนึ่งเริ่มทันทีซ้อมร้องเพลง ทบทวนเทคนิค เตรียมตัวแสดง แล้วก็มีคุณย่าณี คุณย่าของน้องเขาเนี่ยแหละครับ ที่อยู่ข้างๆตลอด ดูแลจัดการทุกอย่าง มันเหมือนกับว่าน้องเขาเรียนอยู่สองโรงเรียนพร้อมกันเลยนะครับ โรงเรียนในระบบที่ให้ความรู้วิชาการต่างๆ กับอีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนชีวิต ที่มีเวทีเป็นห้องเรียน มีเพลงเป็นตำรา แล้วก็มีคุณย่าเป็นเหมือนครูใหญ่เลย คอยดูคอยสอน โห ชีวิตแบบนี้ต้องมีวินัยสูงมากจริง ๆ นะครับเนี่ย
บทบาทของคุณย่าณีนี่สำคัญมากๆเลยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยท่านไม่ใช่แค่คนดูแลรับส่งธรรมดานะคะ แต่เป็นเหมือนสถาปนิกเลย คือคนที่ร่วมออกแบบเส้นทางนี้กับหลาน เป็นทั้งโค้ชผู้จัดการส่วนตัวที่ปรึกษาชีวิต โอ้โห ครบเลย ท่านมองเห็นศักยภาพ แล้วก็ช่วยเชื่อมสองโลกนี้เข้าด้วยกัน คือทำให้การเรียนหนังสือมันไม่ได้แยกออกไปจากการร้องเพลง แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตัวเองทั้งหมดเลย การสนับสนุนจากครอบครัวแบบนี้นี่แหละค่ะที่เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งรับผิดชอบอะไรหนักๆสองอย่างพร้อมกันได้
มีคำสอนหนึ่งของคุณย่าครับที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็อาจจะฟังดูขัดๆนิดนึงตอนแรกนะ ท่านบอกหลานเสมอว่า คนจะร้องเพลงเก่งได้ ต้องเรียนรู้ให้เยอะ แวบแรกก็คิด เอ๊ะ มันเกี่ยวกันเหรอร้องเพลงเก่งกับอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่แบบว่าพีคเลยของเรื่องนี้โดยเฉพาะถ้าเราพูดถึงเพลงลูกทุ่งนะคะ
อ๋อครับครับ
เพลงลูกทุ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเสียงเพราะอย่างเดียว หรือเทคนิคการเอื้อนการร้องเป๊ะๆเท่านั้นนะคะ แต่มันต้องการความเข้าใจแบบลึกซึ้งมาก
ความเข้าใจหมายถึงเข้าใจเนื้อเพลงเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ แต่มากกว่าจำเนื้อได้นะ คือต้องเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ เข้าใจอารมณ์ของคนในเพลงนั้นๆ แล้วก็ต้องเข้าใจบริบทสังคม ประวัติศาสตร์ที่มาของเพลงด้วย อย่างเพลงที่พูดถึงความลำบากของชาวนาสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจจริง ๆ ว่าชีวิตเขาเป็นยังไง รู้สึกยังไงในยุคนั้น เราจะถ่ายทอดความขมขื่น ความหวัง หรือความน้อยใจออกมาทางเสียง ทางลีลาได้ยังไงให้มันถึงใจล่ะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือความรู้รอบตัวนี่เองที่จะมาช่วยตรงนี้
ใช่เลยค่ะ ความรู้นี่แหละคือวัตถุดิบชั้นดีเลย การเรียนประวัติศาสตร์ สังคม วรรณคดี หรือแค่อ่านข่าวอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ย มันช่วยเปิดโลกทัศน์เราทำให้ศิลปินมีคลังความคิด คลังอารมณ์ที่มันเยอะขึ้น เอาไปใช้ตีความเพลงได้แบบมีมิติ มีความลึกซึ้ง แล้วก็สื่อสารกับคนฟังได้มากกว่าแค่ความบันเทิงผิวเผิน
ครับผม
เพราะฉะนั้นสำหรับน้องต้นข้าวแล้วเนี่ย การเรียนมันเลยไม่ใช่แค่สอบให้ผ่าน แต่มันคือการเก็บสะสมทุน ทั้งทางปัญญาและอารมณ์ เพื่อเอาไปใช้ในงานศิลปะของเขาเอง
พอฟังแบบนี้แล้ว คำพูดของน้องต้นข้าวที่บอกว่า หนูอยากเรียนต่อ เพราะอยากให้ย่าภูมิใจ
แล้วก็อยากมีความรู้ไว้ใช้ในอนาคต มันมีความหมายลึกไปกว่าแค่เรื่องกตัญญูหรือมองเรื่องอาชีพแล้วนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนว่าเขาเข้าใจคุณค่าจริง ๆ ของการศึกษา ว่ามันไม่ใช่แค่ใบเบิกทางอะไรแบบนั้น แต่มันเป็นเครื่องมือพัฒนาตัวเอง แล้วก็รับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอนได้ด้วย การที่เด็กคนนึงมองเห็นความเชื่อมโยงตรงนี้ได้ คือเห็นว่าความรู้มันมาเติมฝันได้ แล้วยังคิดถึงความมั่นคงเผื่อข้างหน้าอีกเนี่ย เป็นวุฒิภาวะที่แบบว่า น่าทึ่งมากค่ะ มันแสดงว่าเขาไม่ได้มองแค่แสงสีบนเวทีตอนนี้ แต่กำลังสร้างรากฐานให้ชีวิตตัวเองจริง ๆ
แล้วความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยไม่ได้มีแค่ในคำพูดนะครับ มันเห็นชัดในการกระทำเลย มีเรื่องเล่าในข้อมูลที่เราได้มา ผมว่าประทับใจมาก คือหลายครั้งที่น้องต้นข้าวต้องไปแสดงคอนเสิร์ตต่างจังหวัดไกลๆเนี่ย คุณย่าเล่าว่าภาพที่เห็นจนชินเลยคือ หลานสาวนั่งอ่านหนังสือทำการบ้านในรถตู้นี่แหละ พอรถไปถึงหน้างานปุ๊บก็ต้องรีบเลย เปลี่ยนชุดแต่งหน้าแล้วก็ขึ้นเวทีทันที
โห
ใช่ครับ มันเหมือนทุกนาทีมีค่า ต้องใช้ให้คุ้มจริง
ภาพนี้มันทรงพลังมากเลยนะคะ มันเห็นชัดเลยว่าเขาไม่เลือกทางใดทางหนึ่งจริง ๆ แต่กำลังเดินคู่กันไปเลย มันทลายความคิดเดิมๆที่ว่า เอ้ย คนเก่งศิลปะ มักจะทิ้งเรียน หรือคนเรียนเก่งก็ไม่มีเวลาทำสิ่งที่ชอบไปเลย มันทำให้เห็นว่าถ้าจัดการเวลาดี มีวินัย และก็มีความตั้งใจที่มันมากพอเนี่ย ความฝันกับอนาคตที่มั่นคง เออ มันเป็นเรื่องเดียวกันได้นี่นา ไม่ต้องแยกกันเสมอไป
ครับผม
แน่นอนว่าเบื้องหลังภาพแบบนี้มันก็คงมีความเหนื่อย ความกดดัน หรืออาจจะต้องแลกเวลาส่วนตัวไปบ้าง อันนี้ก็คงเป็นเรื่องจริง แต่สิ่งที่เรื่องนี้เขาเน้นก็คือ ความเป็นไปได้ แล้วก็ทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้
ถ้างั้นก็อาจจะพูดได้เลยนะครับว่าสำหรับน้องต้นข้าวเนี่ย การเรียนไม่ใช่อุปสรรคของการเป็นศิลปินเลย แล้วการเป็นศิลปินก็ไม่ได้มาขวางเรื่องเรียนของเขาเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ แต่มันดูเหมือนจะส่งเสริมกันด้วยซ้ำนะคะ ชัดเจนเลย ลองคิดดูสิคะ การเรียนรู้เยอะๆ กว้างๆ เนี่ย มันทำให้เขามีมุมมองต่อโลกต่อชีวิตที่มันลึกขึ้น ซึ่งไอ้สิ่งนี้แหละมันไปป้อนกลับเข้าสู่การตีความเพลงทำให้การถ่ายทอดอารมณ์มันสมจริง มันโดนใจคนฟังมากขึ้น คือไม่ได้ร้องด้วยเทคนิคอย่างเดียว แต่ร้องด้วยความเข้าใจจริงๆ
อ๋อครับ
แล้วในขณะเดียวกันการที่ได้ทำสิ่งที่รักคือร้องเพลง ได้อยู่บนเวทีได้รับการยอมรับเนี่ย มันก็เป็นพลังใจที่ดีมากๆ เป็นแรงขับเคลื่อนให้มีกำลังใจ สู้กับความเหนื่อยในการเรียนต่อไปได้ มันเหมือนเป็นวงจรที่ช่วยกันไปช่วยกันมาเลยค่ะ เรียนแล้วเป็นศิลปินที่ดีขึ้น เป็นศิลปินแล้วก็มีแรงเรียนมากขึ้น
มีอีกคำพูดหนึ่งของคุณย่าณีครับ อันนี้ผมว่าคมมากแล้วก็สะท้อนแก่นเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลย ท่านบอกว่า ถ้าวันหนึ่งเสียงหาย แต่ความรู้ยังอยู่ เราก็ไม่หายไปจากโลกนี้ โอ้โห ประโยคนี้ฟังแล้วแบบ จุกนิด ๆ แต่กินใจมากครับ
ประโยคนี้สุดยอดเลยค่ะ เหมือนเป็นบทสรุปเชิงปรัชญาที่สำคัญมาก มันชี้ให้เห็นคุณค่าที่มันยั่งยืนจริง ๆ ของความรู้ของปัญญานะคะ คือพรสวรรค์ทางกายภาพ เสียงร้อง หน้าตา ความแข็งแรงอะไรพวกเนี้ย มันไม่แน่นอนเนอะ มันเปลี่ยนได้ตามเวลา ตามอุบัติเหตุ ปัจจัยที่เราคุมไม่ได้ แต่ความรู้ ความเข้าใจ ทักษะการคิดต่างๆ ที่เราสะสมมาเนี่ย มันคือสมบัติที่ไม่มีใครเอาไปจากเราได้เลย มันจะอยู่กับเราตลอดไป
จริงครับ
ซึ่งความรู้ในที่นี้ก็ไม่ใช่แค่ความรู้ในห้องเรียนนะคะ แต่หมายถึงความสามารถในการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา ปรับตัว ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันมาจากการเรียนรู้การฝึกฝนนี่แหละค่ะ มันคือเกราะป้องกันชีวิตของจริงเลย ที่จะช่วยให้เรายืนได้สร้างคุณค่าให้ตัวเองได้เสมอ ไม่ว่าข้างนอกมันจะเป็นยังไง นี่คือการมองการไกลที่แบบว่าลึกซึ้งที่สุดเลยค่ะ
ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันเลยทำให้ภาพของน้องต้นข้าว สุปรียาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่ศิลปินเด็กที่เสียงดีร้องเพลงเก่งเท่านั้น แต่เธอกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ หรือแบบอย่างของเยาวชนที่ไม่ลืมปากกาแม้จะถือไมค์อยู่ในมือ อย่างที่พาดหัวข่าวบอกไว้จริง ๆ ครับ
มันทำให้เราเห็นว่าการเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่พรสวรรค์อย่างเดียว แต่มันรวมถึงทัศนคติ ความพยายาม และที่สำคัญคือหัวใจที่เปิดรับการเรียนรู้อยู่เสมอ น้องต้นข้าวทำให้เราเห็นเลยว่าศิลปินที่ใฝ่รู้เนี่ยเป็นได้ทั้งคนสร้างความสุขแล้วก็คนสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ จากที่เราได้คุยกันเจาะลึกเรื่องราวของน้องต้นข้าว สุปรียาวันนี้เนี่ย มีประเด็นสำคัญที่เราเห็นชัดเลยนะครับ ทั้งเรื่องการสร้างสมดุลทำให้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้อย่างการรักเสียงเพลง กับการรักเรียนเนี่ยมันเป็นไปได้จริง ๆ การมีวิสัยทัศน์มองไปข้างหน้า ไม่ได้มองแค่ความสำเร็จวันนี้ และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ การเห็นคุณค่าของการเรียนรู้ที่มันลึกกว่าแค่เรื่องใบปริญญา แต่มันคือการสร้างรากฐานชีวิตที่แข็งแรง แล้วยังช่วยให้งานศิลปะมันมีความหมายมากขึ้นไปอีกด้วย
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องการเรียนรู้มายกระดับงานศิลปะได้นี่ยิ่งน่าสนใจนะคะ มันท้าทายความคิดเดิมๆที่อาจจะมองว่าศิลปะคือเรื่องพรสวรรค์ เรื่องอารมณ์ล้วนๆ แต่เรื่องนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า ปัญญา ความเข้าใจ การมองโลกกว้างๆเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ศิลปะมันสื่อสารได้ลึกซึ้งทรงพลังมากขึ้นจริง ๆ ศิลปะที่มาจากความเข้าใจ มันย่อมมีความหมายมากกว่าศิลปะจากความรู้สึกอย่างเดียวเนาะ
ครับผม เรื่องราวของน้องต้นข้าวก็ทิ้งคำถามปลายเปิดไว้ให้เราได้คิดต่อนะครับ ว่าในชีวิตเราเองล่ะ มีมิติไหนบ้างที่เราอาจจะเคยคิดว่า เฮ้ย มันต้องเลือก หรือมันเป็นเส้นขนานกันไปด้วยกันไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานกับครอบครัว ความชอบส่วนตัวกับความรับผิดชอบ หรือทักษะเดิมๆกับความรู้ใหม่ๆ ที่อยากจะเรียน เรื่องของน้องต้นข้าว อาจจะทำให้เราเห็นมุมมองใหม่ ๆ ก็ได้นะครับว่า บางทีเส้นทางเหล่านั้น มันอาจจะไม่ต้องแยกกันก็ได้นะ เราอาจจะสร้างสะพานเชื่อมมัน หรือออกแบบเส้นทางคู่ขนานที่มันไปด้วยกันได้ เหมือนที่น้องต้นข้าวเขากำลังทำอยู่ก็ได้นะครับ อันนี้น่าสนใจให้ไปคิดต่อกันครับ